เสียงครับผม
ต้องลองขึ้นเสียงดูนะคะแม่
ลง ลง
เราไม่ได้ว่าจะทำร้ายเขาจริงๆนะคะ
ลง สูง
อ้าว <laughs> ไม่ยอมยก <laughs> ไม่ยกให้นะคะ
สูง ลง
เฉยนะคะวันนี้
เสียใจหลายครับผม
กราบก็กราบไหว้ก็ไหว้แล้วนะคะแม่
ลง คำหมื่นก็ขึ้นในขาเดียวด้วยนะ
เขาเหมือนขึ้นได้ขาฝั่งขวานะคะ ขึ้นได้
โอ้ใครบอกจะมาปีนต้นไม่ปีนช้างไม่ใช่ปีนต้นไม้นะครับ สูง
ต่อไปนะคะแม่แม่ก็จะเป็นพาคำหมื่นกลับบ้านนะคะดูคำหมื่นจะยกขาให้ควานโต้งขึ้นได้หรือเปล่านะคะคำหมื่นกลับบ้านกลับบ้าน
สูง สูง วันนี้รู้เลยวันนี้รู้เลยว่าไม่ขึ้นแน่นอน
ควานโต้งบอกว่าวันนี้รู้สึกว่าคงยากนะคะ
สูง
ที่จะยกขาส่งให้ควานโต้งขึ้นบนคอนะคะ
สูง ปกติเราเอาเอาเท้าเราสะกิดขาเขาแบบนี้นะครับ
เขาจะยกขาให้เราแล้ว
อ่า ปกติเราจะเอาเอาเอาเท้าเราไม่ได้สะกิดแรงครับผมเราสะกิดแค่นี้รู้เลยตรงสูง
ดูดูดูเจ๊สีควาน <laughs> ดูเจ๊สีนะคะแม่แม่ดูดู
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
จะมาบอกให้คำหมื่นยกขาได้ยังไงเจ๊สีบอก
สูง สูง
<laughs> ดูนะคะ
อ่ะเฉยเลย
เหมือนกับเขาช่วยกันทำมาหากินมากเลย
ถ้ามือมีทางขึ้นสองทางขึ้นหน้างวงแล้วก็ขึ้นขานะครับผมแล้วเราลองไปวิธีแรกก่อนสูง
อ่าลองวิธีแรกนะคะ ขึ้นขาคำหมื่นจะยกขาให้กวนท่งขึ้นหรือเปล่า
เอาเป็น
เป็นนิ่งๆ <laughs> เป็นพังนิ่ง
เป็นพังนิ่งไปแล้ว เอา
<laughs> ไม่รู้ไม่ชี้นะคะแม่แม่ดู
ไม่อยากกลับครับรู้เลยรู้เลย
รู้เลยนะคะว่าไม่อยากกลับอ่ะ
เอาวิธีที่สองครับลองลองลองหน้า
ขึ้นงวงนะคะ ขึ้นตรงงวง อ่าจะยกให้หรือเปล่า
สูง
เอาเอา <laughs> แม่แม่กอดงวงไว้
ดู สูง
ไม่ให้คำหมื่นขึ้นนะคะ ไม่ให้ควันโต้งขึ้นนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นนะคะ
อืม เหมือน
ไม่ยกงวงให้ เอ้า
สูง ปกติเราแค่ตะกี้แค่นี้ก็มาแล้วนี่สูง
ปกติเราสะกิดใช้เท้าสะกิดนิดเดียวคำหมื่นก็สามารถยกงวงขึ้นให้ควานโต้งขึ้นไปบนคอได้นะคะ
สูง
แต่วันนี้นะคะแม่แม่
อยากเจอ
ทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉยเลย แกล้งนะคะ ไม่กลัวนะคะ
ยกสูงขา
ว่าควานโต้งแกล้งนะคะ ว่าจะตีจะยกหรือเปล่า
สูง ต้องขึ้นเสียงครับผม
ต้องลองขึ้นเสียงดูนะคะแม่แม่
ขึ้นเสียงครับสูง สูง
เราไม่ได้ว่าจะทำร้ายเขาจริงๆนะคะ
สูง สูง
อ้าว <laughs> ไม่ยอมยก
สูง
<laughs> ไม่ยกให้นะคะ
สูง
เฉยนะคะ วันนี้เอ้า
สูงโอ้แปลกจริงสูงสูง
นิ่งมาก
นี่ครับผมว่าผมเป็นคอนเทนต์มันก็ไม่ใช่นะครับผมของจริงๆเลยนะครับสูง สูง
ไม่กลัว ไม่กลัวนะคะ
รู้ไงว่าเราไม่ทำ
อืม
สูง
ควานโต้งวันนี้มีหอบขึ้นแน่เลย
สูงสูง สูง สูง
สงสัยอยากบอกควานโต้งคำเหมินไม่อยากกลับบ้าน ควานโต้ง
สูง ทำเงิน สูง
ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้นะคะ เอาคือยกแล้วอ่ะยกแล้วดูดูดูยกแบบไม่พอใจนะคะพี่
ไม่ใจไม่ใจ โอ้ย <coughs> ลง ลง ลง
มาเป็นกำลังใจให้กับคำหมื่นควานโต้งนะคะแม่ๆวันนี้
เอาลูกสาวกลับบ้านมาได้ทำไงครับเนี่ย
อืมเอาลูกสาวกลับบ้านไม่ได้นะคะ เจ๊ใหญ่กลับบ้านไม่ได้นะคะแม่แม่ดูนะคะ
ลง
สีนวลกับคำหมื่นทำหน้าตาแบบเนียนๆมากเลยนะควานโต้ง
นิ่งแล้วครับนี่ฟังนิ่งแล้วนี่
นิ่งนะคะ วันนี้ดูคำหมื่นยืนนิ่งเลยเอ้า
ลง
ทำแบบฉันไม่รับฟังอะไร ฉันอยากยืนอยู่แบบนี้นะคะ
เอาอะไรดี
พังนิ่งนะคะ วันนี้ไม่ใช่พังคำหมื่นใช่ไหม
อยู่เฉยเลยครับไม่ทำไม่รู้ไม่ชี้ครับผม
ทำไม่เหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ฟังคำสั่งนะคะแม่แม่ดูทำหน้าตาเนียนมาก สีก็สีหมื่นก็หมื่นเถอะควานโต้งวันนี้ดู
ไปกลับบ้านเดี๋ยวพามาใหม่ครับมึง
เดี๋ยวตอนเย็นพาไปอาบน้ำด้วยกันใหม่คำหมื่นกลับบ้านเรา
มาทุ่ง เอาวิธีใหม่ทุ่ง
ถ้าเอาอยู่แบบนี้คำหมื่นก็จะไม่ยอมกินหญ้านะคะแม่แม่เขาจะยืนพ่อรักเขาจะยืนกอดกันตลอดเลยนะคะเราก็อยากให้คำหมื่นได้กินหญ้าอยากให้พักผ่อน
ทุ่ง ทุ่ง
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาคำหมื่นมาใหม่
ทุ่ง
แต่คำหมื่นเองก็ไม่อยากกลับ
ทุ่ง ทำเป็น
ทำเป็นงวงก็ไม่ยกทำเป็นเหมือนตัวเองไม่ไม่รับฟังคำสั่งของควานโต้งนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่น
ทำเป็นช้างหลับเลยทีนี้ ยืนแบบนี้หลับเลยนะถ้าถ้าปกติถ้ายืนเอามือแบบนี้
หลับเหรอ
ใช่ถ้าถ้าพูดถึงอ่ะเหมือนทำตัวเองหลับไปเลยไม่สน
ไม่สนใจ
ไม่สนใจสน
ควานโต้งบอกว่าทำเป็นเนียนทำเป็นแกล้งหลับนะคะแม่แม่ดู <laughs> จะยุ่งอะไรกับฉันนักหนาควานโต้ง
ไปกลับบ้าน กลับบ้านคุณหญิงลง
คุณหญิง
ลง
<laughs> ควานโต้ง ทำทุกวิถีทางนะคะ เรียกคุณหญิงแล้วนะคะ คุณหญิงกลับบ้านเรา
เอาไม้แข็งจริงๆเลยเนี่ยเอา ลง
ยอมเจ็บนะคะแม่แม่สำหรับคำหมื่นนะคะ
ลง ลงลงดุแล้วครับดุแล้ว
ลองแกล้งดุแล้วนะคะว่าจะทำยังไง
ลง
ดุยังไงก็ใช่
ลง
โอ้วันนี้ยิ่งกว่ารูปปั้นอีกควานโต้งดูยิ่งนิ่งอ่ะ
ปกติเราเอาเอาเท้าสะกิดแค่นี้ยกเลยนะ เหนื่อยแล้ว
<laughs> ควานโต้งเหนื่อยแล้ว
หาวิธียังไงเราจะกลับบ้านลง
ดูเนียนมากเลยควานโต้ง
เราเราขึ้นจากที่นวลมานี่ไหม
<laughs>
อ่ะ
อาสีนวลจะส่งไหมทีนี้
ลง เอาลง เอาลง เอาลง
สีสีนวลก็ไม่ให้ขึ้น
เอา มันก็ไม่ขึ้นแปลกไหมครับผมดูหันหน้าหนีเฉยเลย
หันหน้าหนีเดินหันหลังให้เลยนะคะแม่แม่สีนวลนะคะ
เอา เอา
โอ้เขาช่วยกันทำมาหากินมากเลยควานโต้งสองสาวอ่ะ
เขารู้เลย
เขารู้นะคะเขารู้ว่าเราจะขึ้นแบบขึ้นขึ้นคำหมื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมคะควานโต้งก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ
เอาหันหนีเลย เออเราเราจะขึ้นต่อไป
จะขึ้นสีนวลแล้วก็จะกระโดดมาหาคำหมื่น แต่สีนวลนะคะแม่แม่ดูหันหันบั้นท้ายให้กับควานโต้งไม่สนใจเหมือนกันเขาสามัคคีกันมากๆเลย
คุยตรงใจคุยคุยกันแล้ววันนี้ไม่ต้องกลับอะไรประมาณนี้
สงสัยเขาคุยกันวันนี้นะคะคำหมื่นไม่ต้องกลับหรอกวันนี้ สงสัยคุยกันแบบนี้นะคะแม่แม่
ไม่ได้นวลจะขึ้นไม่ได้ทำไง
เจ๊สีก็หันหน้าหนีเลยนะคะ
มาขึ้นมาพี่นนท์ มา
ดู
มา
เจ๊หมื่นก็แกล้งหลับ
ดูไม่ให้เข้าหน้าเลยครับทีนี้
ไม่ให้เข้าข้างหน้าเลยนะคะแม่แม่
ก็แปลกผมไม่ได้ตีไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
มาเลยมา
เหมือนกับเขารู้เขาพูดคุยกันหรือเปล่านะคะแม่แม่
ดูครับ ไม่เอาหน้ามาสู้เลยทีนี้มา
ไม่หันหน้ามาสู้ควานโต้งเลย
อ่ะ
หันหลังให้อย่างเดียวนะคะ
ดูครับ มา
เจ๊สีหันหน้ามาน้อย
มามามาเฮ้
สำหรับคำหมื่นเองก็แกล้งหลับนะคะแม่แม่ดูดูนะคะแม่แม่ยิ่งกว่าจะรูปปั้นอีก
มา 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 มา
ดู
เฮ้ มา มา เอา มา
เดินหนี
เอา
ดูเจ๊สีหันหน้า
รู้ เนี่ย
หันหน้าหนีควานโต้งเลยนะคะ
รู้จริงๆนะครับรู้ รู้รู้จริงๆนะครับว่าผมจะเอาจะขึ้นจากคำอาชีนวลมาหาคำหมื่น รู้มากเลย ตรง
ดูงวง
ตรง
ดูงวง
น่ะกวงก็หนี
งวงก็หนี ไม่ให้จับ ไม่ให้อะไรเลย
โอ้ ไม่ได้จับแน่นอน
สามัคคีกันไว้ดีมาก
ตรงสูง เอาเก้าอี้นะ ลองดูเก้าอี้นะครับผม
ลองไปขโมยเก้าอี้พี่ควานสมหวังมาขึ้นดูนะคะ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ระวังเก้าอี้พี่ควานสมหวังแตกนั่นน่ะ สีนวลร้องแล้วควานโต้ง
ขึ้นมาถึงอยู่ดี
นอนลงก็ไม่นอนลง
ขึ้นไม่ได้อยู่ดีครับผมไม่ถึงครับ
ขึ้นไม่ได้นะคะ ไม่ถึงนะคะ อาสีนวลบอกว่ายังไงควานโต้งก็ขึ้นไม่ได้วันนี้นะคะ ดู
ไม่ต้องกลับกันแล้วทีนี้
ดูสองสาวนะคะแม่แม่สามัคคีกันดีมากวันนี้
บันไดก็ไม่มี
ดูนะคะแม่แม่
เฉยเลย
ปกติพ่อรักกันพอที่ควานโต้งจะเอาเจคำหมื่นกลับบ้านทำเป็นเนียนไม่สนใจอะไร
อันนี้คือ คือทักทายกันอิ่มแล้วคือไม่สนใจกันแล้วนะแบบว่าเฉยๆอยู่ต่างคนต่าง ต่างแบบว่า พอสมควรแล้วเนาะ
ให้กลับก็ไม่ยอมกลับ
ดูดูครับผม เอายังไงดีเลยตรง ตรง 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 เราลองเอาตะขอสะกิดนิดนึงนะ
เราไม่ได้ตีแรงนะคะแม่เราลองใช้ตะขอสะกิดนิดเดียวนะคะ
ตรงตรง ตรง ตรง
ว่าคำหมื่นจะยกขาหรือเปล่า
ตรง ตรง
ไม่ยอมส่ง
ตรง ตรง
ไม่
ตรง ตรง
ทำหน้าตาเฉย
เชื่อเลย ไม่รับรู้จริงๆ
ไม่รับรู้ไม่รับฟังคำสั่งใครๆทั้งสิ้น ดูเจสีนะคะ แกล้งหลับ ดูเจสีคาบงวงนะคะแม่แม่แกล้งหลับ
ปกติสีนวลจะยกง่ายนะมามาสีนวล
บอก
มาเนี่ย มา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 
เอามาแล้วมาแล้วจะให้ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
มาเอาลง เอาลง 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 เอาลง
เอ๊ะ ดูงวงกวนโต้ง
เอาลง
หันงวงหนี
เอาลง มานี่ เอาลง รู้แล้วรู้ตั้งแต่เราเอาคำหมื่นไปถูแล้วนะครับนั่นไปแล้วนะ
หันหน้าหนีเลยนะคะ
รู้แล้วตั้งแต่เราเอาคำหมื่นไปถูคนเดียวรู้ว่าไม่ได้ไปด้วยกัน งอนแล้วครับ
งอนแล้วนะคะหันหลังให้ควานโต้งอย่างเดียวเลยเจ๊สีนะคะวันนี้
แล้วเย็นนี้จะพาไปเพราะว่าวันนี้เราช่วงเช้าเราไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยนะครับผมเพราะผมจะไปเอาชุดให้กับคำหมื่นนะครับ นี่ครับ
ทำเนียน
งอน งอน
สีนวลงอนควานโต้งแล้วนะ
แต่ว่าเราจะเอาคำหมื่นกลับบ้านได้ยังไงนะครับ
เอาผูกไว้ที่นี่ก็ไม่ได้
มันมีหลักเดียว
ไม่ก็คือถ้าผูกไว้ควานโต้งเจ๊หมื่นก็ไม่กินหญ้า
ไม่กินหญ้าอยู่ดีครับผมยืนเฝ้าทั้งวันแบบนี้นะครับ
จะยืนเฝ้ากันแบบนี้ทั้งวันเจ๊สีน่ะจะกินนะคะแม่แม่แต่ว่าคำเหมินเนี่ยจะไม่ยอมกินหญ้านะคะ
ทง
กลับบ้าน
อีกสักครั้ง
<laughs> ควานโต้งกราบแล้วยกมือ
อ่ะ ทง
วิธีสุดท้ายแล้วอ่ะคำเหมินกลับบ้านเดี๋ยวตอนเย็นพามาใหม่เดี๋ยวควานโต้งพามาใหม่
ทงทง ทง ทงเอาจริงๆแล้วนี่ทงเอาจริงๆแล้วนะ ทงขึ้นไปขึ้น สูง สูง
ทำ
สูง สูง
ไม่ยก
สูง โอ้ยเกินใจหลายครับผม
กราบก็กราบไหว้ก็ไหว้แล้วนะคะแม่แม่
สูง ขาหมื่นก็ขึ้นในขาเดียวด้วยนะ
เขาเหมือนขึ้นได้ขาฝั่งขวานะคะ ขึ้นได้
โอ้ใครบอกจะมาปีนต้นไม่ปีนช้างไม่ใช่ปีนต้นไม้นะครับ
คำหมื่นจ๋ากลับบ้าน เดี๋ยวน้องไพกับควานโต้งพามาใหม
มา ไป่นั่งพักก่อนน้องไฟก็น้ำมาไหม
ไม่ได้มีน้ำมาเลยวันนี้นะคะควานโต้งของเราก็เหนื่อยแล้วนะคะทำทุกวิถีทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงคำหมื่นถึงจะกลับบ้านนะคะอ้อยก็มีหลอกล่อแต่คำหมื่นก็ไม่ยอมกลับนะคะดูสายตาคำหมื่นสงสัยอยากบอกเราว่าฉันยังไม่อยากกลับทำเนียนทำเป็นนิ่งนะคะทำเหมือนเป็นช้างรูปปั้นไปเลยคำหมื่น
เอามีน้ำอยู่ไหม วิ่งเลย
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่พามาอีกนะคะเราจะก็จะพามาแต่ว่าคำเหมือนต้องไปพักผ่อนไปดูแลตัวเองก่อนถ้าคำเหมือนยืนอยู่อย่างนี้คำเหมือนก็จะไม่มีแรง นะคะเจ๊สีก็พอเจ๊สีคำเหมือนก็พอคำเหมือนเลยวันนี้ เหมือนเขาคุยกันไว้นะคะบอกว่า เจ๊เหมือนไม่ต้องยกขาให้ควานโต้งขึ้นนะ คำเหมือนก็คงบอกเจ๊สีบอกว่าเจ๊สีอย่ายกขาให้พ่อโต้งขึ้นนะเดี๋ยวพ่อโต้งกระโดดมาฝั่งนี้นะคะสงสัยเขาคุยกันไว้แล้วนะคะ
ทุกอย่างก็วางเพลงเรียบร้อย
เขาวางแผนกันไว้เรียบร้อยนะคะแม่แม่สำหรับสองสาวนะคะ วันนี้แกล้งควานโต้งนะคะแม่แม่สำหรับสองสาว นะคะ ไม่ฟังคำสั่งควานโต้งแต่ว่าฟังสองสาวเขานะคะแม่แม่ดูเขากอดขากันแน่นเลย โอ้
ผมกอดขา
ไม่เชื่อฟังเราแถมพายลมใส่เราอีก
ผมกอดขากันแน่นเลย
กอดขาเจ๊สีไว้แน่นเลยนะคะแม่แม่ดูโอ
ผมว่าแล้วงานนี้ผมดูตั้งแต่วันครั้งแรกเลย
้ ควานโต้งรู้เลยนะคะ ว่าวันนี้เขารักกันมากเหลือเกินเขากอดกันแน่นนะคะควานโต้งบอกว่าวันนี้คงเอาเจ๊หมื่นกลับยากก็เป็นจริงๆนะคะควานโต้งเป็นอย่างอย่างที่เราคิดไว้นะคะ ดูนะคะ ควานโต้งก็ยืนได้แต่ยืนมองนะคะแม่แม่ดู <laughs> ยืนมองสองสาว ทำอะไรไม่ได้นะคะ
โดนขึ้นสลังได้นะ
สีนวล <laughs> จะโดนบาทาขาหลังสีนวลนะควานโต้ง
เอา สูงสูง ยกขาสูง
ควานโต้งบอกว่าสีนวลจะส่งขาหลังได้ไหมนะคะลองลองนะคะลองอีกแล้ว
สูง สูง สูงสูง สูง
ไม่ยก
สูงยกขาสูง สูง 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 สูง
<laughs> ไม่ยก
ไม่ ไม่ได้
แล้วทีนี้เราจะเอาคำหมื่นกลับบ้านยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องไพต้องไปเอากล้วยที่บ้านมาหลอกล่อคำหมื่นกลับบ้านกันดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าคำหมื่นไม่ได้พักผ่อนเดี๋ยวคำหมื่นจะไม่สบายอีกนะคะ
สูง
เพราะว่าทุกครั้งเวลาเขามาหาเจ๊สีเขาใช้พลังงานเยอะนะคะแม่แม่วิ่งไกลเราก็อาจจะมีหอบบ้างนะคะ
สูง สูง
เราก็อยากให้คำหมื่นไปพักผ่อนไปทานอาหารเติมพลัง
อ่ะเดี๋ยว
ก่อนที่จะมาใหม่นะคะ
เราปล่อยไว้สักพักก่อนนะครับผม
แม่แม่เดี๋ยวควานโต้งบอกว่าคือหมดแล้วหมดทางแล้วนะคะ
ปล่อยปล่อยให้สักพักก่อน
ปล่อยให้เขาสักพักอีกรออีกสักพักหนึ่งว่าเขาจะยอมกลับหรือเปล่าลองให้เขาคุยกันอีกดูสักครั้งนะคะว่าเขาจะ ยอมให้คำหมื่นกลับก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยมาใหม่หรือเปล่านะคะแม่แม่ก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ คลิปนี้นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมอีกนะคะต่อเนื่องเลยนะคะวันนี้นะคะ
ได้ชมต่อเนื่องเลยนะครับผม ครับผมฝากฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผม อีพี
ก็ฝาก
นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม
แม่ๆทุกท่านนะคะติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ